14 มีนาคมของทุกๆ ปีคือวันไตโลก หมอยาแมวดำขอเชิญชวนทุกคนลดเค็มลดโรคไปด้วยกันนะครับ เค็มน้อยอร่อยดี
กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดี ช่วยลดความเสี่ยงที่มี คุมความดันให้ดีต่อไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดี คนเป็นเบาหวานระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไหร่ โรคไตนั้นจะมาเยือน ลดเค็มลดเค็มลงหน่อย อย่าปล่อยให้อ้วนเกินไป ยาแก้ปวดกินนานทำร้ายไต งดเหล้าบุหรี่ยิ่งดี ความดันเบาหวานนั้นควบคุมให้ดี ดูแลตัวเองไว้จะไม่เป็นโรคไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดี ช่วยลดความเสี่ยงที่มี คุมความดันให้ดีต่อไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดี คนเป็นเบาหวานระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไหร่ โรคไตนั้นจะมาเยือน
ผมมี 5 วิธีในการลดการกินเค็มลงนะครับ นั่นก็คือ 1 ลดเครื่องปรุงลงครึ่งหนึ่ง ลดการกินโซเดียมอยู่ที่ 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ลดอาหารแปรรูป ลดการจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆ และสุดท้ายคือลดการซดน้ำแกงครับผม อย่าลืมนะครับ เค็มน้อยอร่อยดี